สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ภูเชียงทาออร์แกนิกคาเฟ่ครับ
มีอาหารอร่อยเบเกอรี่กาแฟ ครับ นี่ครับ ตั้งอยู่ถนน สาย สองสองห้านะครับ นครสวรรค์ชัยภูมินะครับ พื้นที่สวยงามอลังการน่า มาแวะ จิบกาแฟนะครับ ภูเชียงทาออร์แกนิกเฮิร์บแลนด์ ยินดีต้อนรับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร อินทรีย์เรียนรู้ดูงานทัศนศึกษา ฝึกอาชีพ ฟาร์มสเตย์คาเฟ่และร้านอาหารนะครับ ใครๆผ่านไปผ่านมาครับแวะได้นะครับ แวะพักรถพัก กินอาหารก่อนค่อยเดินทางต่อนะครับ เชิญนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ มีบ้านเก่าด้วย นะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ ขออนุญาตนะครับ จะเป็นบ้านไม้เก่านะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโต๊ะอาหาร ภูเชียงทาออร์แกนิก เฮิร์บแลนด์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์นะครับ เรียนรู้ดูงานทัศนศึกษา ฝึกอาชีพ ฟาร์มสเตย์คาเฟ่และร้านอาหารนะครับ ครบวงจรนะครับ โอ้โห สับปะรดสี ภูเชียงทาออร์แกนิคคาเฟ่ พื้นที่ที่กว้างขวาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกาแฟ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ
ละ
ส่วนของ ร้านกาแฟร้านอาหารด้านในนะครับ สวยงามอลังการนะครับ น่านั่งมากเลยนะครับ ไปตามไปดูกันครับ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆของ ตัวห้องคาเฟ่นะครับ
โอ้พื้นที่กว้างขวาง
กว้างขวางน่านั่งมากเลยนะครับ
มีน้ำตกด้วย
ก็จะมีน้ำตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในห้องนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาภายในห้อง คาเฟ่แล้วนะครับ เขาจัดสถานที่โต๊ะ นั่งมุมสวยๆงามๆไว้
ยอดเลย
น่านั่งมากเลยนะครับเพื่อนๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะจิบกาแฟนะครับ หรือจะกินอาหารก็ได้ครับ ครบวงจรเลยตรงนี้ครับ อยู่ถนนสาย สองสองห้า นครสวรรค์ชัยภูมินะครับ อยู่ช่วงอำเภอหนองบัวระเวนะครับ นี่มุมสวยๆครับ มีพนักงานต้อนรับ เยอะนะครับ นี่บริเวณ ห้องอาหารร้านอาหารของเขากว้างขวางมีเบเกอรี่ด้วยนะครับ ดูมุมที่เขาตกแต่งไว้นะครับ น่านั่งมากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สวัสดีครับ